ทักทายสบายดีพี่ๆสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวภูไท Channel เด้อทุกคนน้องเก๋สาวภูไท มื้อนี้แม่เฮ็ดกินยามแลงจ้ะทุกคน แต่เมนูพี่เลยเราไปรับชมนำกันนะทุกคนเนาะวันนี้น้องเก๋ล้างผักอยู่ ผักก็เก็บมาแต่สวนงามงามทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮ็ดกินยามแลงนะทุกคนข้าวแลง อันนี้คือผักหอม เก็บมาแต่สวนอีแม่ปุนี่นะทุกคน แบบตอนนี้กำลังเป็น กำลังแบบมันกำลังขึ้นงามนะทุกคนนี่มืดตื้อๆ แถวบริเวณอ้อมข้างอ้อมแอวกะ โอ้ นี่ก็มีแค่มาพร้อมทุกคนเอ้ย ว่าเป็นเพอเด้เนาะผู้บ่าวฝั่งไทยเด้ทุกคน แล้วก็เพื่อนก็มานำมื้อนี้ มีแต่ยูทูบเบอร์ นี่ผักหอมก็แบบงาม
ค้างหาเต็ม
นี่ผักโบน้องเก๋ก็ซอยมาแต่สวนคือกันทุกคน มื้อนี้มีเมนูอัน ลูกเพิ่นฮ้องซอยจุ ได้กินซอยจุนะทุกคนเนาะ ผักก็หลายหลาย นี่ทุกคนล้างผักโบก่อน ผักโบมันก็บางอันมันก็เยอะแบบลำแข็งๆเพราะว่าอีแม่ก็บ่อยู่นะทุกคน เละก็หลายเลยบ่ได้สู่เราไปซอยในสวนก็ นี่ซอยแล้วก็สิงามดอกนี่ผักโบ เพิ่นสิกินเลย แล้วเนาะผักแล้วก็มีผักอีเลิศนำนะทุกคน อยู่เนอผู้ผักอีเลิศมาให้น้องเก๋ล้างแล้วแล้วดอก
ได้บ่
นี่เด้ทุกคน สาวๆเพิ่นปิ้งซี้น อุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลี มาเด้อพี่ๆกินเนื้อนำกันกินซอยจุมื้อนี้
ไอตวดๆเลยเนาะเป็นอันเลิกสมเจอแน่ว่าบ่ได้กินอันหมูกระทะ <laughs> ยังว่าแล้วว่าติดหนี้สหมูกระทะกะ
ยังบ่แล้วอยู่ยังยาก หมูก็โซนหมูได้หมูกระทะก็โซนหมูกระทะบ่เอารวมกันได้ต้องแยกกัน
ได้ นี่นะทุกคนได้กิน เนื้อมื้อนี้ได้กินซอยจุเมื่อวานนี้ได้กินต้มมี่
ฉันนี่ก็บ่ได้แซ่บเลย
พอกินอยู่บ่
พอดีแซ่บอาจารย์
เอาแบบแฮมแฮม
โอ้ยพี่
แฮมแฮมหน่อยหนึ่ง
เริ่มอาดอายโคตร
สำลา
อันนี้เพิ่นก็กำลัง
แซ่บเด้
เบื้องหลังในการถ่ายคลิปเดี๋ยวทุกคนเดินไปรับชมได้ <laughs> ตั้งขากล้องให้ชีได้
เฮานั่งเบิ่งเลยมื้อนี้ เราเป็นคนที่นั่งเบิ่ง
หอนฤดูกินข้าวใหม่เลยพี่ๆมายามได้เด้อ
ชิเลอร์เบื้องหน้าตา
อยู่ไกลอยู่ไกลฝั่งไทยฝั่งลาวมาหาได้เด้อจ้า
แซ่บ
ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ
ยินดีต้อนรับ <laughs> บินเนาะ
นี่ไอายกำลังซอย ซอยซีนแบบห้องสำหรับไอ้นี่นะ แบบอันนี้ตัวไอ้ต้มบ่
มีเดียมแร
ต้มอันนี้นะหรือห้องพี่เด้อ
ลวกจ้ะ
ลวกกิน มีแจ่วห่อทุกคนแจ่วเพ
มีเดียมมีเดียมนะ
อร่อย มาเด้อพี่ๆเด้อปตาแซ่บเลยเนาะ
ครึ่งสุกครึ่งดิบ
สเต็กนะบ่
ชิโรโนะ นี่
ในเจกระโจม
เซฟของเฮามันนี้เนาะ เป็นคุณพี่ของเราเป็นอ้ายเฮา
ผู้ชายเวลา
มีซองเบาๆอันนี้ <laughs> เบาๆอยู่ที่ซองสอง อันนี้อ้ายของลูกน้ำเนาะอ้ายลูกสาว
เต็มโถเลย
พี่คนโตพี่ชายคนโตนะคะ
แบบจุ๊บๆมันเนี่ย
แซ่บเลย
นี่ กำลังหั่น
น้ำหมดจากขา
อันนี้แบบปิ้งสำลานะพี่ๆทุกคนเนาะ
เจอหาไม่หมุนแล้ว ฮะ อ้าวตัวนี้นะสายมันรูดเนาะ
แม่เบิร์ดเนี่ยบอกอันนี้นะ
กระติกเข้าก็งามงาม จัก
ข้าวอีเสิร์ตข้าวนะเปิดให้เบิ่งแน่
ได้ปะ
นึกข้าวกับบักหลายนะทุกคน
งามแท้เข้ากัน เบิ่งขี้งอนยับเอาลูก
อันนี้ยังโมเมนต์ข้าวไหม้นะพี่ๆถ้าเป็นข้าวไหม้นี่หอ
งามนะ
ถ้าเป็นข้าวใหม่มันสีขาวกว่านี้เนาะขาวแล้วก็หอม
มหอมเลย
ป้ากินข้าว
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน
นี่ไงทุกคน
จักสะพัดสะพอยหลงทางมาแต่ไสดอกขี่รถ3 ชั่วโมง ทางเลข10ทางเลข
ทางส่งสีอันเป็นมานำนะไอ้นาย
โอ้บ่ต้องห่วง ทางเลข10ครับเขาไปเบิ่งไปลองไปค้นเบิ่งในคลิปคนอื่นก็ได้ครับแต่ผมบ่ค่อยได้ถ่ายเส้นทางหมุนให้เนื้อมันไปฮอดเพิ่นเอาจิ้มแจ่วก็ได้
นี่เนาะแค่กินแจ่วป่ะจ๊ะ
แม่น
เออข้าวเย็นตัวนี้เอา
อืม
ไปเอาพริกทิพย์บ่
กินข้าวกับ
เอาพริกทิพย์บ่
โกะอบอุ่นทุกคน
มาฮอดพอดีก็ได้กินข้าวพอดีลงรถจนเซครับ
เดี๋ยวนี่นึ่งข้าวทา <laughs> แต่บ่มีข้าวเจ้าเด้วันนี้
ให้จีย้อนเหยียบให้ลุกเกือบบ่ได้
ย้อนเป็นอะไร
จัก
ตา
หมอ
มีแห้งจักเจ็บขี้จักหยัง
ลอยแดง อุ้ยตาลอยแดงยังไม่ได้เปิดอันนี้นะ
ผมมาถึงกันนะ อร่อย
แซ่บขนาดเลย
หิวข้าวแล้ว
ตั้งกล้องอยู่บ่ครับ
ทางเขา
เนาะ
ถึงอยู่บ้าง
บอกม่วนๆคือบอกม่วนๆถ้าตั้งกล้องคือบอกม่วนๆ มาฮอดพอดีเพิ่นขนข้าวแล้วพอดี ว่าสิซอยเวียกเพิ่นหน่อยหนึ่งพอได้กินข้าวเพิ่นก็บ่ได้ซอยจ้อย
กินข้าวเด้อ กินข้าวแลง กินเลย แซ่บอร่อย แซ่บบ่เพื่อน และในที่สุดก็อิ่มกันเบิดเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ บ่มีเพื่อหนังอยู่พาข้าวเลยบัดนี้ เหลือแต่สาวๆ น้องเก๋ก็สิเก็บเมี้ยนพาข้าวแล้วเด้อพี่ๆ เด้อ มื้อนี้ก็แซ่บๆ นำกันผ่านทางออนไลน์จ้ะพี่ๆ เด้อ